คุณวนาสิทธิพงศ์เชิญห้องเบอร์สามครับ คุณวนาสิทธิพงศ์เชิญห้องเบอร์สามครับ
อิหยัง
นั่งครับนั่งครับ คุณวิรัต
ครับผม
คุณวิไลโอเค
อ่าอันนี้มีประวัตินะ creatinine หนึ่งจุดแปดนะทำ cysto อาร์ พี แล้วก็นัดอัลตราซาวด์ดูว่ามี obstruct อะไรไหมนะ จริง อาร์ พี ลักษณะนี้มี hydro นะ แต่ไม่ได้เห็น obstruct ชัดเจนนะ อืม ที่เดนเขาบอกว่าข้างขวาดีข้างซ้าย มันจะมีสีวิ่งช้า อ่าโอเควิ่งช้า อ่าก็ใส่ J ไป จริงตามหลักพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะมาดู scope ดูว่ามันมีอะไรไหม ถ้ามันมีอะไรซ่อนอยู่นะ เออเอาไปจัดการ หรือมันก็ทำไปซีทรง ซี ที ตาซาวชงเช็คดูซิว่า hydronephrosis ลดลงไปไหม ถ้ามันลดลงไปแล้วก็จบ เป็นยังหมอนัดแล้วคือบ่ได้มาตามนัดนะ เกิดยังขึ้นนะ จะได้ไปหาหมอซาชาติ
อ่า อันนั้นครับ ผมอันนั้นรักษาหมอไอ้ชมพูนุชชมพูนุชรักษาตับครับ เพิ่นว่าให้เอาผลจากคุณหมอบอกเขาว่ามันสิมีผลต่อรักษาตับบ่ เพราะน้ำมันอยู่ข้างซ้ายของไตนะครับ
เออบ่มีบ่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
บ่รักษาได้เลยแม่นบ่ครับ
เออ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อืม
ตับนี่ตอนนี้เป็นหยังมะเร็งบ่หรือจั่งใด
บ่ครับเพิ่นสงสัยน้ำ
จั่งได้ถามแรง
เพิ่นสงสัยน้ำ
เออ ก็ใส่สายระบายให้แล้วนี่เด้
ครับ
บ่ยังบ่ทันไปเฮ็ดหยังหลายเพิ่มกว่านี้เลย มีแต่ใส่สายอย่างเดียว
แม่น เพิ่นย้านมันมีผลต่อการรักษาตับเพิ่นก็เลยว่า อะ ไปหาหมอวัฒนชัยเบิ่งเพิ่นว่า
คำถามของผมเกิดหยังขึ้นจั่งบ่มาตามนัดผมหลายกว่า
มันนัดอาจารย์มันพู้นเดะครับ ปีหน้าพู้นเดะ
อ๋อ คือหมอก็เลยแวะมาหาหมอสาชาติก่อนจั่งซั้นแม่นบ่ เพราะว่าเขาบอกแม่นบ่
บ่แม่นครับ
นี่เด้ลายเซ็นหมอสาชาตินี่ นัดสิบเก้านี่
เอ้า ตอนนั้นผมมานอนโรงบาล ผมนอนโรงบาลเทื่อหนึ่งแล้วเดะ
บ่นั่นมันก็เปลี่ยนแต่แรกแต่แรกแล้ว ก็เลยสงสัยตรงนี้อะ
หลัง หลังจากเปลี่ยนมาผมก็บ่ได้มาเลย ผมนอนโรงบาลเดะ ก็เลยไปนัดใหม่ก็เลยได้แต่ใบตัวนี้มาให้เอาสายออก เดือนมกราเพิ่นว่า ข้ามปีเลย
สายออกเดือนมกรา
แม่นครับ อาจารย์เป็นคนเขียนให้ผมเองเลย
นี่เห็นบ่นัด นัดสิบเดือนเปลี่ยนสาย
อืม ครับ
บ่ได้เอาสายออกเปลี่ยนสาย
เออเปลี่ยนสายนั่นแหละครับ
อืม
แต่ตอนนั้นมันสับสนกันอยู่จักอิหยังเป็นอิหยัง
เออ เออเอาเอาเอา
มันมีทั้งโรคมีทั้งโรคตับโรคไตก็เลย
จักสิว่าจังใด
มึนกันอยู่ แล้วก็ช่วงรักษาตับก็ได้นอนโรงบาล
ขออนุญาตเรียกชื่อครับคุณสำราญ
เออเอาก็ไปรักษาตับได้เนาะ
S A I E ขอเชิญ
ครับบ่เกี่ยวเนาะครับ
อืม
ห้องเบอร์สองครับสำราญศักดิ์งามขอเชิญห้องเบอร์
เอออาจารย์ครับไอ้ยาขับปัสสาวะนี่เพิ่นให้อีกบ่
ก็
สองครับ
แล้วแต่เล่าเลยผมบ่ยุ่ง
บ่
ผมเปลี่ยนสายไปเรื่อยๆถ้าอยากพาก็เปลี่ยนสายเอา
อ๋อ
อ่ะสรุปมาตามนัดเดิมเนาะ
ครับมกราพุ่นเนาะครับ
อืม
สิบสี่มกรา
เออมาเปลี่ยนสายมันเป็นสายรุ่นหนึ่งปีไงนะ
ครับผมครับครับ
อันนี้ก็นัดสิบเดือนเนาะ
ครับผม
มันเป็น ดี เจ stent รุ่นใหม่นะน้องนะปกติ ดี เจ stent ส่วนใหญ่มันอยู่ได้หกเดือนเนาะแต่มันจะมีรุ่นหนึ่งปีรุ่นหนึ่งปีออกเพราะอะไรเพราะว่าเราเบื่อเรื่องของพวกนัดเปลี่ยนสายเป็นระยะระยะ
รอบ
ถูกไหมเออแล้วก็เอาเอาให้นานออกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ อ่าแต่รุ่นหนึ่งปีแล้วก็ต้องชัวร์ว่าเป็นหนึ่งปีไหน
เชิญหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสามขอเชิญห้อง